สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทำปังกรอบคาราเมลนะครับทำง่ายๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ขนมปังสามแผ่นนะครับ เพราะว่า ทำน้อยนะครับ กินแค่ครั้งเดียวเนาะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มสูตรก็สามารถเพิ่มสูตรได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้ขนมปังสามแผ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นขนมปังกันก่อนเลยนะครับ ใครจะใช้ขนมปังที่ว่าทำแซนด์วิชนะครับ เป็นอ่าหัวเออเป็นขอบขนมปังก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้ทั้งทั้งขอบทั้งตัวเนื้อขนมปังนะครับ พยายามอย่ากดขนมปังมากนะครับ ใช้วิธีการเฉือนเอาเนาะ ประมาณนี้ แบ่งออกเป็นสามคน โอเคครับ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นลูกเต๋าอย่างนี้เนาะ เป็นลูกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเรานำขนมปังไปคั่วเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขั้นตอนการคั่วนะครับ เราก็เปิดแก๊สเลย ผมจะเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ไฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำกระทะมาวาง จากนั้นนำขนมปังของเราลงไปคั่วเลยครับ อันนี้สามแผ่นของผมจะได้กระทะประมาณนี้พอดีนะครับ ถ้าใครทำเยอะกว่านี้ก็แบ่งคั่วเป็นสองรอบนะครับ ก็ทำการคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆ ผมจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ในการคั่ว ขนมของเราเนาะ เดี๋ยวเรามาดู กันตอนที่มันกรอบแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ พอครบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับ ขนมปังของเราก็ เริ่มกรอบแล้วนะครับ สังเกตได้จากที่ว่าเราจับปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งๆแบบนี้นะ เห็นไหม กรอบมากเลย ก็โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของคาราเมลกันครับ โอเคเพื่อนๆ อ่า ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในส่วนของการทำคาราเมลกันนะครับ เริ่มจากใส่น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลทรายขาวเราเนี่ยแหละ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้ช้อนกลางตรงนี้นะ ในการตวงเนาะ ก็ใส่ลงไป คุณแบบประมาณนี้เนาะ ใส่ประมาณนี้นะ ผมใส่ลงไปสามช้อนนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวขนมปังกรอบของผมอ่ะ ผมใช้แค่สามแผ่นเนาะ ถ้าใครทำขนมปังกรอบเยอะก็สามารถเพิ่มในส่วนนี้ได้นะครับ ผมใช้น้ำตาลทรายขาวสามช้อนนะครับ จากนั้นตามด้วยเนยหรือว่ามาการีนนะครับ ตัวนี้ผมใช้ของเนยสดอันนี้เนาะ ยี่ห้อนี้นะครับ ผมว่ารสชาติเขามันจะหอม แล้วก็มีกลิ่นของเนยแบบชัดเจนมากนะครับ ผมใช้ตัวนี้ ผมก็จะใส่ลงไปประมาณช้อนหนึ่งเนาะ พูนๆประมาณนี้เลยนะ จากนั้นผมก็จะเปิดไฟนะครับ ขอให้เป็นไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆเอาอ่อนที่สุดนะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ขั้นตอนนี้ก็คนไปนะครับ กลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะครับเนยตัวนี้เนาะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออื่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อที่ผมบอกนะครับ แต่ผมบอกว่ามันหอมเฉยๆ แนะนำให้ใช้เนาะ แล้วก็คนไป พยายามคนนะครับ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้เนาะ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสี ครับผมหลังจากที่ว่าน้ำตาลเราละลายกับตัวเนยได้ดีประมาณนี้แล้วเนาะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณสัก หนึ่งหยิบมือนะครับ จากนั้นก็ทำการคนต่อไปครับ คนต่อไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้เนื้อที่หนืดๆประมาณนี้นะครับ
ลูกปลาแดกตอนนี้อยู่เรือนนี้เนาะ กินเขา
จากนั้นผมก็จะใส่นมสดรสจืดลงไปนะครับ หนึ่งช้อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการคนต่อไปเลยนะครับ ระวังกระเด็นด้วยนะ เด็กๆไม่ควรทำนะครับ สีก็จะเข้มขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีความหอมมากนะครับ หอมเนยนะครับเพื่อนๆ เราก็ส่วนคนต่อไปอีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะได้สีเข้มๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความหนืดประมาณนี้นะครับ ความหนืดผมได้ประมาณนี้นะครับ สีได้ประมาณนี้ ผมก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ผมก็จะคนต่อไปให้คลายความร้อนสักนิดนึงนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ขนมปังที่เราที่เราเอาไปคั่วนะครับ ก่อนหน้านู้นนะครับ ลงไป นำไปคลุกให้ทั่วเลยนะครับ มันจะแฉะๆหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าถ้า อ่า พอเราคลุกไปเรื่อยๆนะครับ มันติดกับขนมปังของเราเสร็จแล้ว พอเราปล่อยให้เย็นนะครับ มันก็จะเกาะกับขนมปังของเรานะครับ มันจะไม่แฉะแล้ว โอเค คลุกให้ทั่วๆเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆ จากนั้นเราเราก็นำภาชนะนะครับ ถาดก็ได้ ถ้วยก็ได้นะครับ เราจะเอาขนม อ่า ตัวขนมปังของเรานะครับ เทลงไปนะครับ เพื่อจะให้คลายความร้อนนะครับ แล้วก็จะให้ตัว คาราเมลของเราเซตตัวดีนะครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วนะครับ เกลี่ยให้ออกจากกันนะครับ ก็ ผึ่งไว้ให้เย็นเนาะ โอเค พอเย็นเสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บใส่กล่องใส่ภาชนะนะครับ ที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับ หรือว่าจะกินตอนนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำน้อยนะเพื่อนๆ ก็จะได้นิดเดียวประมาณนี้เนาะ ขนมปังสามแผ่นได้ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ อันนี้คือมันเซ็ตตัวแล้วนะ กรอบมากเพื่อนๆ กรอบแล้วก็หอมเนยมากเลยนะครับ ดูความกรอบนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเนาะ เห็นไหม ผมลองชิมแล้วนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆมีหวานเค็มแล้วก็มีความหอมเนยมากๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำ อันนี้คือเย็นเสร็จแล้วนะครับ สนิทแล้วนะ ผมก็จะนำใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับ เก็บไว้นะครับ ไว้กินตอนดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ รสชาติก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับกับปังกรอบคาราเมล